สวัสดีค่ะ แม่จะพาไปไหว้หลวงปู่ทวดบูรพาสถานปฏิบัติธรรมสามหลวงพ่อ จังหวัดฉะเชิงเทรากันนะคะ จุดแรกหอพระพุทธโสธรเราไหว้ขอพรตรงนี้กันก่อนได้ค่ะ
ทาน กับของที่เป็นบริวาร
หลวงปู่ทวด องค์ใหญ่สีทองอร่าม นั่งบนเรือสำเภาที่ชื่อว่าทศเทพ ประดับด้วยมังกรและกิเลนกินลม เท้าซ้ายของท่านหย่อนลงเหยียบน้ำทะเล ดังที่ทุกคนรู้จักในนามหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่นี่บรรยากาศดีเงียบสงบเหมาะสำหรับท่านที่อยากมากราบไหว้ขอพร
นะโมโท
ขอโชค ขอลาภ เสี่ยงโชค ส่วนใหญ่ท่านที่มาจะก้มศีรษะใต้เท้าหลวงปู่ทวด
ตอนนี้ไม่มีแดดแล้วเนาะโยมนะมันอากาศเย็นๆลมเย็น
ให้ท่านเหยียบหัวเพื่อขอพรค่ะ
แล้วก็รับพรนะโยมนะ
ภายในจะเป็นที่ถวายสังฆทานและเสี่ยงโชค
น้ำแยกออกจากกันนะโยม น้ำยะโอเคนะพื้นที่จุดทอง
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สายมูห้ามพลาด
ที่สักการะบูชาเป็นที่เคารพของชาวบ้านนะโยมนะ
เดินทางสะดวกอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ
ในที่ รายล้อมไปด้วยทุ่งนาพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโยมนะเอามารับที่อาตมาได้เลยนะโยมนะมีเพียงพอสำหรับทุกท่าน